ครับสวัสดีครับอาจารย์ทุกท่าน หลังจากที่อาจารย์ได้รับการติดตั้งระบบไปแล้วนะครับ ทางบริษัทก็จะส่ง username password ให้อาจารย์ อาจารย์ก็ใช้ username password นะครับ เข้าตามเว็บไซต์ URL ที่เราส่งไปให้ จุดที่ 1 ที่อาจารย์จะต้องมองหาก็คือในเรื่องของบุคลากรล็อกอินอาจารย์กดล็อกอินเข้าจากตรงนี้นะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ อาจารย์จะเจอหน้าตานี้ อาจารย์ก็ใส่ username password ให้เรียบร้อยนะครับ เข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บกด sign in นะครับ หลังจากนั้นก็จะมาเจอหน้าตานี้ หน้าตานี้จะมีส่วนสำคัญอยู่ 2 ส่วน ส่วนที่ 1 ก็คือในเรื่องของการใช้งานระบบ เราเรียกตรงนี้ว่าระบบ Basic นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งคือเป็นเรื่องของ Advanced จะอยู่ตรงเมนูด้านบนนะครับ ในการใช้งาน ตรงส่วนนี้จะเป็นการใช้งานนะครับ ตรงส่วนนี้จะเป็นเรื่องของการบริหารระบบ อาจารย์เลื่อน scroll bar ลงมาล่างสุดจะเห็นคำว่า Technician นะครับ อาจารย์กดคำว่า Technician หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บอาจารย์จะเจอหน้าตาเมนูในส่วนของงาน Technician ซึ่งจะประกอบไปด้วยเมนูต่างๆนะครับ จุดประสงค์ที่เราจะต้องทำวันนี้คือเรื่องของการเพิ่มบุคลากร อาจารย์มองหาที่เมนูที่ 10.2 นะครับ อาจารย์กดปุ่มตรงนี้เข้าไป หลังจากอาจารย์กดเข้ามาแล้วปุ๊บเนี่ย ถ้ามี username ที่มีการใส่ไว้แล้ว หรือว่าบันทึกไว้แล้ว หรือว่าเพิ่มไว้แล้วเนี่ยก็จะมากดตรงนี้นะครับ หากอาจารย์ต้องการเพิ่มใหม่ก็กดปุ่มเพิ่ม หากอาจารย์ต้องการแก้ไขกดคลิกตรงนี้นะครับก็กดปุ่มแก้ไข จุดประสงค์เราต้องการเพิ่มเรากดปุ่มเพิ่มนะครับ พอกดปุ่มเพิ่มปุ๊บเนี่ยจะเจอแบบฟอร์มให้กรอกนะครับ อาจารย์ก็กรอกในส่วนของแบบฟอร์มคือในส่วนแรกเป็นเรื่องของบาร์โค้ด บาร์โค้ดนี้นะครับจะเป็นตัวสำคัญก็คือให้ใช้บาร์โค้ดจริงคือเลข13หลักของบุคลากรนะครับ แล้วก็ถ้าการบันทึกนั้นจะยอมให้บันทึกแค่1รายการใน1บาร์โค้ดมันจะไม่ยอมให้ซ้ำกันนะครับ ถ้าซ้ำกันจะไม่สามารถบันทึกได้ ดังนั้นแสดงว่าเราจะกรองได้ว่าคนที่จะมาใช้งานจริงนั้นต้องแจ้งจริงนะครับ นั้นแสดงว่าบุคลากรแต่ละคนต้องแจ้ง username password ที่ถูกต้อง แล้วก็รวมถึงบาร์โค้ด 13 หลักที่ถูกต้องนะครับ ช่องแรกบาร์โค้ด 13 หลักต่อมารหัส bookmark นะครับ จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ ตัวนี้ไม่มีสิ่งปัญหาอะไร ส่วนชื่อล็อกอินนะครับ จะเป็นการใส่ได้ครั้งเดียวว่าจะให้ชื่ออะไรนะครับ อาจารย์กำหนดให้ชัดเจนว่าจะตั้งชื่อเป็นชื่อภาษาอังกฤษของเขาเลย หรือว่าจะเป็นชื่อในส่วนของ teacher 01 ซึ่งจะเป็นรหัสในการล็อกอินนะครับ ล็อกอินเข้าสู่ระบบ อาจารย์ตั้ง password ให้เขานะครับ ซึ่งภายหลังเขาสามารถเปลี่ยนเองได้ในส่วนของ password ล็อกอินอัตโนมัติคือการกำหนด IP ให้ชัดเจนว่าถ้าเกิดจะใช้งานระบบนี้จะต้องอยู่กับเครื่องนี้เท่านั้นเป็นการใส่ IP เครื่องเข้าไปนะครับ ส่วนในเรื่องของการกำหนดผู้ใช้งานระบบนั้นเรากำหนดว่าเขาอยู่ในกลุ่มไหนของผู้ใช้งานระบบนะครับ ซึ่งเมนูในส่วนของบุคลากรนะครับ จะเป็นเรื่องของการกำหนดกลุ่มตรงนั้นได้โทษทีครับในส่วนของ technician จะสามารถกำหนดกลุ่มพวกนี้ได้ นะครับในส่วนของกลุ่มสาระว่าครูคนนี้เขาอยู่สาระไหนนะครับแล้วก็ในส่วนของห้องสมุดหลักในกรณีที่มี การใช้งานกับระบบนะครับตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญครับคือชื่อเจ้าหน้าที่นั้นให้เป็นชื่อจริงนามสกุลจริงนะครับใส่ชื่อเข้าไปแล้วก็ส่วนตำแหน่งหน้าที่นั้นระบุเลยครับว่าเขารับผิดชอบหน้าที่อะไร ในส่วนของการใช้งานระบบนี้นะครับ กำหนดเรื่องของครูคศ3นะครับเป็นบุคลากรหรือไม่ตรงนี้สำคัญนะครับจะต้องบอกว่าการที่อาจารย์ทดลองรหัสหรือว่าลองเล่นหรือกำหนดให้คนอื่นเล่นๆนั้นให้กดคำว่าไม่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นบุคลากรจริงใช้งานจริงให้กดว่าใช่เพื่อเป็นเรื่องของการนับสถิติจำนวนบุคลากรนะครับ ตรงนี้ ส่วนการอนุญาตให้เข้าใช้งานระบบนั้นมันจะบอกว่าอนุญาตให้เข้าซ้ำได้หรือไม่ได้ถ้าเกิดว่าเข้าซ้ำไม่ได้หมายความว่าถ้าเกิดเราเข้าอยู่มีคนเอารหัสเราเข้านะครับเราก็จะถูกดีดออก จะทำให้เรารู้ว่ามีคนใช้รหัสเรานะครับ ส่วนนี้เป็นครูผู้สอนหรือไม่คือกำหนดว่าเขาเป็นครูผู้สอนนะครับเป็นครูผู้สอนเพื่อให้รู้ว่าเขาเป็นครูที่เป็นหน้าที่ในการสอนนะครับอาจจะเป็นส่วนในส่วนของธุรการอะไรต่างๆที่ไม่มีหน้าที่เกี่ยวข้องการสอนก็กดเอาไม่นะฮะ อันนี้คือในส่วนของประเภท นะครับ แล้วก็เป็นชาวต่างชาติหรือไม่เป็นครูต่างชาติหรือไม่ก็กดที่หนึ่งส่วนปีการศึกษาอาจารย์เลือกนิดหนึ่งว่าตอนนี้อาจารย์ นะครับ เป็นปีการศึกษาไหนบุคลากรคนนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่ม บันทึกนะครับพอกดปุ่มบันทึกเสร็จปุ๊บคราวนี้ในส่วนสำคัญของระบบคือว่าเวลาที่อาจารย์กดเลือก combo box เหล่านี้แล้วมันไม่มีข้อมูลขึ้นนะครับอาจารย์จะต้องเข้ามาในส่วนของงานบุคลากรนะครับโดยการเลือกตรงนี้ก็คืองานบุคลากร แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ครับกำหนดไฟล์กำหนดประเภทบุคลากรกำหนดเอกวิชา การกำหนด ข้อมูลเบื้องต้นเหล่านี้จะถูกกำหนดที่ส่วนของงานบุคลากรเป็นหลักนะครับ การกำหนดนั้นกำหนดเป็นรายปีรายเทอมนะครับอาจารย์ก็เลือกว่าอาจารย์จะเพิ่มข้อมูลนี้ของเทอมไหนอาจารย์เลือกนิดนึงว่า สังเกตคำว่าใช่กับไม่ใช่นะครับมันหมายถึงว่าปีปัจจุบันนี้คือปีไหน ในส่วนของการกำหนดตรงนี้จะอยู่ที่งานวิชาการนะครับเราจะบอกว่าปีนี้คือปีปัจจุบันที่เราใช้งานอยู่ ก็ให้เลือกจากตรงนี้นะครับ จากนั้น เมนูในส่วนของงานบุคลากรที่ 4.1 นะครับคือการกำหนดฝ่าย เราจะรู้เลยว่าเราก็มีการกำหนดฝ่ายกี่ฝ่ายนะครับอาจจะมี4ฝ่าย16ฝ่ายก็แล้วแต่บริบทของแต่ละโรงเรียน หลังจากนั้นก็ นะครับต้องมากำหนดในส่วนของแผนกว่าแต่ละฝ่ายมีแผนกอะไรบ้างนะครับกดคลิกเข้าไป พอเข้ามาแล้วนะครับอย่างเช่นในส่วนของฝ่ายวิชาการนะครับมีแผนกไหนบ้างก็มีวัดผลมีงานทะเบียนมีตารางสอนอาจารย์เขากำหนดลงไปนะครับส่วนลำดับหรือออเดอร์นะครับจะเป็นการจัดลำดับข้อมูล ว่าข้อมูลนั้นอยู่ลำดับที่เท่าไหร่ นะครับนี่คือในส่วนของงานบุคลากรที่อาจารย์จะต้องเข้ามาเพิ่มรายละเอียดเพื่อใช้ในการเลือก ในส่วนของการกำหนดประเภทบุคลากร นะครับ กดเพิ่มกดแก้ไขได้จากตรงนี้นะครับ กลุ่มวิชาเอกนะฮะ หลังจากที่อาจารย์กำหนดแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้ว นะครับ เลือกเรียบร้อยแล้วกดปุ่มบันทึกพอกดปุ่มบันทึกแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นว่า Teacher 01 ครูสมศรีนะครับได้รับการติดตั้งเข้าสู่ระบบแล้ว อาจารย์สังเกตนะครับตรงแถบสีนี้จะไม่ขึ้นยังไม่ขึ้นถ้ายังไม่ขึ้นนั่นแสดงว่าอาจารย์ท่านนี้ไม่สามารถจะใช้รหัสที่เรากำหนดให้เข้าใช้งานได้เพราะว่ายังไม่รับการ activate คือการ กำหนดให้ผู้ใช้งานสามารถพร้อมใช้งานได้นะครับ ดังนั้นในส่วนของการ activate อาจารย์จะต้องกดตรงปุ่มนี้นะครับเท่านั้นนะฮะตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วกดคำว่า activate นะครับตรงนี้ ปึ๊บนะครับแล้วก็กดตกลง สังเกตได้ว่ามันขึ้นแล้วนะครับครูสมศรีขึ้นแล้วมี ถ้าขึ้นอย่างนี้แสดงว่าครูสามารถใช้รหัสนี้ได้ นะครับในการเข้างานระบบได้แน่นอนนะครับแต่ถ้าไม่ขึ้นนี่คือยังเข้าใช้งานไม่ได้ เราต้องมาทำการ activate อย่าลืมนะครับการทำการ activate ทุกครั้งต้องมากำหนดจากตรงนี้ คราวนี้ครูสมศรีเองหลังจากที่เป็น บุคลากรที่พร้อมใช้งานในระบบแล้วแต่ก็ยังไม่ได้รับการกำหนดสิทธิ์ว่าให้ทำงานอะไรนะครับการอนุญาตใช้สิทธิ์นั้นให้มาที่คำว่าการอนุญาตตรงนี้กดปุ่มเข้าไปนะครับ จากนั้นถึงจะมาระบุว่าครูสมศรี นะครับ สามารถใช้งานระบบอะไรบ้างเช่นบันทึกเวลานักเรียนครูไม่ต้องทำตรงนี้ครูไม่ต้องทำนะครับส่วนระบบงานทะเบียนโอเคครับครูสมศรีรับผิดชอบงานทะเบียนก็กดเปิดสิทธิ์ให้เขานะครับ เปิดสิทธิ์ให้เขาใช้งานในแต่ละเมนูนะครับก็กำหนดสิทธิ์ให้เขา เมนูไหนที่ไม่อยากให้เขาใช้งานก็กดยกเลิกได้นะครับ โอเคครับนี่คืองานทะเบียนที่คุณสมศรีรับผิดชอบส่วนงานวิชาการไม่ต้องงานปกครองไม่ต้อง ระบบผู้บริหารไม่ต้องนะครับยกเลิกไป นี่ก็ไม่ต้องนะครับตารางสอนไม่ต้องทำงานทะเบียนอย่างเดียว ยกเลิกไปให้หมดตรวจสอบให้เรียบร้อยว่า ไม่เผลอเปิดไปสิทธิ์ให้อื่นอย่างอื่นให้เขานะครับ ให้ทำงานสิทธิทะเบียนอย่างเดียวนะครับ ตรงส่วนด้านนี้จะสามารถที่จะดูได้นะครับว่า เราได้เปิดสิทธิ์ให้ใครเขาใช้งานบ้างนะครับโอเคครับ โอเคนี่คือสิทธิ์ที่ครูสมศรีมีสิทธิ์ได้รับก็คือในส่วนของงานระบบงานทะเบียน เราสามารถดูได้ครับว่าเมนูนี้มีใครมีสิทธิ์ใช้ได้บ้างโดยการกดปุ่มนี้เข้าไปดูนะครับก็จะเห็นสิทธิ์ของเขา สังเกตว่ามีครูสมชายเข้ามาเกี่ยวข้องอีกคนหนึ่งแล้วครูสมชายนี้เป็นแอดมินสูงสุดสามารถเข้ามาได้เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับแสดงว่างานทะเบียนนั้นครูสมชายก็มีสิทธิ์เข้ามานะครับ พร้อมกับครูสมศรี โอเคครับหลังจากกำหนดสิทธิ์ให้กับครูสมศรีเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็กดปุ่มบันทึก นะครับ พอหลังจากกดปุ่มบันทึกแล้วปุ๊บนะครับครูสมศรีก็มีสิทธิ์ที่เข้าใช้งานระบบได้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่หลังจากที่ครูสมศรีเข้ามาใช้งานในระบบแล้ว ล็อกอินแล้วมันเกิดขึ้นคำว่า permission นะครับคือว่า permission นั้นแสดงว่าครูสมศรีนั้นยังไม่ได้กำหนดสิทธิ์ให้เขาในการเข้าใช้งานนะครับ โอเคนะครับนี่คือ ในส่วนของครูสมศรี ที่เข้ามากรอกในระบบนะฮะ เรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้พร้อมใช้งาน โอเคครับครูสมศรีคราวนี้เรามาดูในส่วนของ ครูสมศรีนะครับหากเราต้องการแก้ไขให้รหัสของครูสมศรีนะครับก็กด คลิกข้างหน้ากดแก้ไขกรณีที่ครูสมศรีลืมรหัสผ่านนะครับ แล้วก็มาแก้รหัสให้เลยว่ารหัสเป็นอะไรนะครับครูสมศรีรหัส1 2 3อย่างเงี้ยนะฮะแต่ user เนี่ยจะแก้ไม่ได้แล้วนะครับถ้าไม่ใช่คือต้องลบออกไปเลย นะครับ เสร็จแล้วครูสมศรีรหัส1 2 3กดบันทึก นะครับ เพิ่มข้อมูลเข้าไป จากนั้น นะครับลองล็อกอินเข้ามาด้วยการกดล็อกเอาท์ออกก่อนนะครับจากนั้นก็ทดสอบในการล็อกอินเข้ามา รหัสผ่าน1 2 3นะครับ เข้ามาในระบบ พอเข้ามาแล้วนะครับแสดงว่าครูสมศรีได้รหัสถูกต้องนะครับ ได้รหัสถูกต้องว่าให้ใช้งานระบบนี้เข้าใช้งานได้นะครับ ก็กดล็อกเอาท์ออกไป นี่คือการเปิดสิทธิ์นะครับ อาจารย์ในส่วนของอาจารย์ที่เป็นแอดมินใหญ่นะครับสามารถเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับโดยการเข้ามาในระบบแล้วก็พิมพ์ รหัสผ่านของตัวเองเข้าไป เสร็จแล้วมาในส่วนของงานเทคนิชเชียน ถ้าเกิดมีการผิดพลาดในการเปิดสิทธิ์นะครับอาจารย์จะต้องมาสังเกตจากตรงนี้ อาจารย์ดูที่ครูสมศรีนะครับกดแก้ไขเข้าไป เห็นไหมครับว่ายังอยู่ที่ฝ่ายผู้บริหารโรงเรียน เราควรจะเลือกให้ไปอยู่ฝ่ายทะเบียนวัดผลนะครับตรงนี้ กดปุ่มบันทึก ในการกำหนดสิทธิ์นะครับ สามารถกำหนดสิทธิ์เป็นรายบุคคลได้นะครับ ในส่วนของครูสมศรีเองเนี่ยเราก็ยังอนุญาตสิทธิ์เพิ่มเติมได้ หากเขาผิดพลาดในส่วนของการกำหนดสิทธิ์แล้วก็มาเปลี่ยนแปลงได้นะครับ เห็นไหมครับเป็นฝ่ายทะเบียนแล้ว ดังนั้นตรงนี้จะเป็นตัวสำคัญในการที่จะเป็นตัวชี้วัดนะครับ และจุดสำคัญอีกตัวหนึ่งของการทำงานในส่วนนี้ก็คือว่าเราจะต้องสังเกตให้ดีครับว่า ถ้าเขาจะใช้รหัสได้ นะฮะจะเข้าใช้รหัสได้นั้น แสดงว่าจะต้องมีข้อความนี้เกิดขึ้นในตัวของรายชื่อเขานะครับ คือยังปฏิบัติหน้าที่ในปัจจุบันนี้ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าสมมติเขาลาออกไปหรือว่าเราจะปิดสิทธิ์เขาปิดสิทธิ์ในการใช้งานของเขา เราก็มาปิดตรงนี้นะครับ คือปิดการใช้งานตรงนี้นะครับ ปุ่มสีเขียวนั้นก็จะใช้งานไม่ได้ นะครับ ทุกครั้งในการเข้าใช้งานต้องล็อกเอาท์ออกนะครับ เสร็จแล้วก็ เข้ามาในระบบใหม่ บุคลากรล็อกอินนะครับ เสร็จแล้วใส่ user ใส่ password ถ้าเกิดว่าบุคลากรไม่สามารถจะเข้าได้นะครับ มีเหตุผลเดียวนะครับ ก็คือ 1 ก็คือเรายังไม่ได้ทำการ activate ให้เขานะครับ เรายังไม่ทำการ activate ให้เขา ถ้ายังไม่ activate ให้เขาเขาก็จะใช้งานไม่ได้ อันที่ 2 คือยังไม่กำหนดสิทธิ์ให้เขาเขาก็จะเข้าใช้งานไม่ได้นะครับ มีอยู่แค่2เหตุผลนี้อันนี้ ตอนนี้ครูสมศรีก็สามารถเข้ามาในงานของทะเบียนได้แล้วนะครับ ในส่วนของการจัดการงานทะเบียนต่างๆ พอเข้ามาแล้วสังเกตว่าครูสมศรีนั้นจะเจอแค่2ไอคอน ก็คือในส่วนของไอคอนของทะเบียนวัดผลของงานทะเบียนแล้วก็ทะเบียนวัดผลเนี่ยนะครับ ไม่เจอไอคอนอื่นเหมือนแอดมินสูงสุด นะครับ ส่วนคู่มือก็จะมีแค่2ระบบ ที่จะให้เขาดูนะครับ เขาสามารถที่จะเข้ามาแก้ไขเรื่องของรหัสผ่าน นะครับ ภาพประจำตัวประวัติส่วนบุคคลนะครับ ส่วนนี้ครูสมศรีก็สามารถจะมากรอกข้อมูลในส่วนของประวัติในส่วนของบุคลากรได้นะครับ ว่า ครูสมศรีนั้นจะต้องกรอกประวัติส่วนบุคคลนะครับ ส่วนวันที่ถ้าเกิดมันไม่ขึ้น ให้เลือกนะครับ ให้เอาลูกศรออกนะครับ ก็สามารถเลือกขึ้นมาได้นะฮะ ที่อยู่ปัจจุบันงานภาระการสอนผลงานวิชาการข้อมูลประวัติต่างๆ ที่เกี่ยวกับกพ.7 นะครับ จะถูกบันทึกไว้ในระบบของงานบุคลากร ครับ อันนี้คือส่วนที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ สรุปสุดท้ายนะครับ ขอเน้นว่าในส่วนของงาน นะครับ ในส่วนของงานเทคนิชเชียนที่เข้ามาเกี่ยวข้องในระบบนะครับ อย่าลืมในส่วนของงาน activate นะครับถ้าไม่ activate แล้วเนี่ยบุคลากรก็จะเข้าไม่ได้ส่วนข้อมูลไหนที่เลือกไม่ได้นะครับจะอยู่ที่ส่วนของงานบุคลากร ที่ต้องเข้าไปกำหนดสิทธิ์ให้เรียบกำหนดข้อมูลเบื้องต้นให้เรียบร้อยก่อนมันถึงจะสามารถเลือกได้นะครับ นี่คือภาพรวมๆทั้งหมดนะครับในส่วนของงานกำหนดสิทธิ์ผู้เข้าใช้งานร่วมระบบนะครับของ technician ต่างๆโอเคครับ logout ออกไปนะครับ